สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม JMP นะครับคลิปนี้มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ถดถอยนะครับ หรือ regression analysis บางท่านก็อาจจะเรียกว่า simple regression บางท่านก็เรียกว่า multiple regression นะครับบางท่านก็อาจจะเรียกว่า โอ แอล เอส หรือ ordinary least square นะครับ ทีนี้ในการวิเคราะห์โดยโปรแกรม JMP นั้นนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะครับเมื่อเปิดโปรแกรมแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือนะครับตัวข้อมูลนะครับ เราก็ต้องการข้อมูลนะครับ ผมจะเลือกใช้ข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์นะครับเป็น car sale นะครับยอดขายรถยนต์โดยที่นะครับมีอะไรเอ่ยนะครับยอดขายนะครับ ยอดขายเป็นตัวแปรที่ผมสนใจนะครับ ผมไปที่ Analyze เลือกนะครับ Fit y by x นะครับตัวอะไรนะครับ ตัวแปรตามหรือ y ก็คือยอดขายครับ ผมจะเลือกนะครับราคาก่อนนะครับ เป็นตัวแปรอิสระนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับตัว JMP นะครับจะให้เป็นนะครับตัว scatter dot มานะครับ scatter dot มาเราต้องการ regression ก็ต้องนะครับ fit line ครับ fit line เขาก็จะให้นะผลการวิเคราะห์ regression มานะครับก็คือสมการนะครับ ให้เขียนสมการให้ด้วยนะครับ ดังนั้นท่านใดที่กังวลว่าเอ๊ะต้องเขียนสมการยังไงนะครับในโปรแกรม JMP นะครับ เขียนสมการให้เลยนะครับนะเซลล์เท่ากับนะครับค่าคงที่ลบด้วยนะครับค่าสัมประสิทธิ์นะครับคูณด้วยราคานะครับ ตัวแปร sig model sig ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ทีนี้ข้อมูลตัวกราฟเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เราเห็นว่ามันมีข้อมูลที่กระโดดด้วยนะครับ มี outlier ครับการที่ขจัด outlier ก็อาจจะช่วยให้การวิเคราะห์นั้นนะครับอธิบายได้ดีขึ้นนะครับอธิบายได้ดีขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดข้อมูลนะครับที่เราสนใจก็คือยอดขายนะครับ การตัดยอดขายดีๆนะครับรถที่ยอดขายดีออกไป มันก็ทำให้เสียความหมายนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำการ take log ก่อนนะ take log ก่อนเพื่อที่จะปรับข้อมูล แล้วค่อยทำการวิเคราะห์ regression นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ simple regression นะครับ การวิเคราะห์ simple regression นั้นนะครับ ก็พัฒนาต่อยอดมาจาก correlation นะครับ โดยที่ correlation นั้นดูเพียงแค่ความสัมพันธ์ แต่ว่า regression นั้นดูอิทธิพลครับ ใน correlation นั้นเราจะไม่สามารถระบุว่าตัวไหนเป็น x ตัวไหนเป็น y หรือตัวไหนเป็น สาเหตุตัวไหนเป็นผลกระทบนะครับ แต่ในกรณีของ regression นั้นนะครับ โดยเฉพาะตัวอะไรครับ assumption ของ regression นะครับ ระบุว่า x จะต้องเป็น สาเหตุและ y เป็นผลนะครับดังนั้น x จะต้องเกิดขึ้นก่อนและ y เป็นผลนะครับ เหมือนกับราคาครับ ราคารถยนต์นะครับ เราต้องกำหนดก่อน ยอดขายเป็นสิ่งที่ตามมาครับดังนั้นนะครับราคานั้นนะครับ เป็น x ยอดขายเป็นผลนะครับในลักษณะนี้ก็จะเป็น regression ครับ regression ทีนี้นะครับในกรณีที่เราวิเคราะห์แล้วนะครับ เราอยากจะอะไรครับ เราอยากจะทำการวิเคราะห์ multiple regression นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่นะครับไปที่ analyze เรียก fit model นะครับเป็น linear model นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะให้ข้อมูลเราเกี่ยวกับอะไรครับ การวิเคราะห์หลายตัวแปรครับเมื่อกี้วิเคราะห์เพียงแค่ตัวแปรเดียวนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวแปรตาม ส่วนตัวแปรอะไรครับอิสระก็จะประกอบด้วยนะครับ ยอดขายรถยนต์นะครับราคารถยนต์ ผมอาจจะเอาอะไรครับโทษทีครับใส่ผิดนะ ต้องนะครับ ต้องเป็นอะไรเอ่ยนะ price นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ แรงม้า ความยาวของฐานล้อ ความกว้างของรถ ความยาวของตัวรถ อันนี้เป็นน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัวรถนะครับ แล้วก็นะครับประสิทธิภาพในการ ใช้เชื้อเพลิงครับ แล้วก็แรงม้านะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะครับ อันนี้นะครับ fuel cap นั้นเป็นนะครับปริมาณของน้ำมันที่บรรจุได้นะครับ ส่วนตัว เอ็ม พี จี นั้นเป็นนะครับประสิทธิภาพของการประหยัด น้ำมันนะครับ เป็นไมล์ต่อไมล์ per gallon นะครับ ผมก็ใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ จะเห็นว่านะครับเขาก็จะวิเคราะห์นะ regression มาให้นะครับ อันนี้ก็คือวิเคราะห์ regression อันข้างล่างก็คือเป็นผลการวิเคราะห์ regression นะครับ ดังนั้นนะครับการวิเคราะห์ของ อ ใน JMP นะครับ ก็มีนะครับ option ให้เลือกนะครับโดยเฉพาะ การวิเคราะห์นะเชิงเส้นก็จะมีค่อนข้างหลากหลายนะครับเราสามารถที่จะนะครับเลือกใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะบอกว่าตัวแปรไหนที่ significant บ้างนะครับ แล้วก็ตัวแปรไหนที่ไม่ sig นะครับ p value เท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นนะครับ effect summary นะครับนี่คือลักษณะของตัวอะไรครับ การวิเคราะห์ multiple regression นะครับมันยังคงมีตัวอะไรครับ outlier case อยู่ในกรณีที่เป็นยอดขายนะครับ เพราะว่ามันมีรถที่ยอดขายดีนะครับ การวิเคราะห์ถ้าจะให้ดีจะต้องทำการนะครับ transform รูปของตัวแปรตามก่อน แล้วค่อยทำการวิเคราะห์ regression ผลการวิเคราะห์ก็จะดีขึ้นนะครับอันนี้นะครับเราไม่ได้ทำอะไรกับข้อมูลนะครับ เราก็วิเคราะห์ข้อมูลเลยเป็นลักษณะข้อมูลดิบ ดังนั้นนะครับก็จะให้ผลแบบนะครับธรรมชาติของข้อมูลนะครับ โดยที่นักวิจัยไม่ได้ไปจัดกระทำนะอันนี้ก็คือเป็นลักษณะนะครับข้อมูลนะครับที่เรานำมาวิเคราะห์ regression นะครับในการวิเคราะห์ regression ในอะไรครับโปรแกรม JMP นั้นนะครับ มันก็เป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับเหมือนเหมือนกับโปรแกรมอื่นหลายโปรแกรมนะครับ แต่ว่านะครับสิ่งที่นะครับข้อดีของโปรแกรม JMP ก็คือว่าเราสามารถที่จะนะครับดูนะครับว่าเป็นเคสไหนที่นะครับเป็น outlier case แล้วก็มีภาพได้ด้วยนะครับต่างจากโปรแกรมอื่นนะครับ โปรแกรมอื่นอาจจะระบุ record นะครับ โปรแกรมอื่นอาจจะระบุ record นะ แต่โปรแกรม JMP นั้นให้ภาพมาด้วยนะครับ สามารถนำภาพเข้าไปใน Data ได้นะครับลักษณะนี้คือจุดเด่นมากๆนะครับ ขณะที่โปรแกรมอื่นนะครับยังไม่พบเลยนะครับ ไม่มีโปรแกรมอื่นนะที่นำกราฟิกเข้าไปสู่ใน Database นะครับ Data ใน Dataset นะครับตัวนี้สามารถที่จะนำ Dataset เข้าไปในอะไรครับตัวข้อมูลได้ด้วยนะครับซึ่งนะครับข้อดีของมันนะครับยกตัวอย่างเช่นเราวิเคราะห์นะครับ regression fit นะครับเป็นยอดขายนะครับกับราคานะครับซึ่งก็คือตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะทำอะไรครับ ดูภาพได้ด้วยว่านะครับ ถ้าเรานะครับใช้นะครับอะไรเอ่ยนะครับเป็น use marker นะครับเราก็จะเห็นว่าเราเห็นจุดที่เราเห็นนั้นนะฮะกลายเป็นอะไรเอ่ยกลายเป็นภาพรถยนต์นะครับนะครับทำให้เราเห็นนะครับสภาพของข้อมูลได้ดีขึ้นนะครับ โดยที่อาศัยนะครับตัวกราฟข้อมูลนะครับตัวนี้นะครับก็จะทำให้เรานะครับวิเคราะห์นะครับข้อมูลได้นะอีกมิติหนึ่งนะลุ่มลึกขึ้นนะครับไม่ใช่เฉพาะจุดอย่างเดียวนะครับ นี่คือนะครับตัวโปรแกรม JMP นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษ ใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ